รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
วัตสัน SCB Easy App
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับวาไรตี้
ส้ม
แซ่บแซ่บ
ในรายการ
ป้าป้ามา
เดี๋ยวนี้ใส่กระโปรงกันนะเราอ่ะ
ใส่กระโปรงแล้วนะแล้วก็ใส่ใบสเกลก็คือผ้าพันคอไม่เข้ากับเสื้อเสื้อไม่เข้ากับกระโปรงกระโปรงไม่เข้ากับพรม
ใช่เพราะกระโปรงมาที่หนึ่งเสื้อมาที่หนึ่งแล้วก็มาที่หนึ่ง
จะไปบำเพ็ญความดีที่ไหนคุณ
ข้อหนึ่งข้าจะรักษาอนามัยของตนเองไม่ให้เกิดผื่น
เซลาเซลา
อันนี้ต้องทำให้ได้ปีหน้านะ
โอ้
นี่
อะไรฮะ
นึกถึงลึกๆลึกๆใจลึกๆก็อยากจะแต่งบ้านมากเพราะจะสิ้นปีแล้วไง
ไม่มีปัญหานี่เหมาะเลยเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้ว
ฮะ
มันต้องหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองให้มันสดชื่นมากมี plan อยากจะเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนมุมอะไรในบ้านตัวเองบ้างไหมฮะ
เปลี่ยน
แน่นอนสิ
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยน
พี่อยู่คอนโดพี่อยากเปลี่ยน
อ่ะพี่เฟียสเนี่ยเหมือน
เฟอร์นิเจอร์ให้มันแบบเปลี่ยนสไตล์ไปเลยทำไงดีบอ
พื้นที่จำกัดแนะนำนะครับให้ใช้เน้นโทนสีอ่อนเพราะโทนสีอ่อนเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความรู้สึกให้ห้องเนี่ยดูกว้างมากกว่าสีเข้ม
เหรอ เออคุณผู้ชม
โอ้จริงจริงจริง
แล้วก็โทนสีอ่อนเนี่ยมันทำให้ห้องดูไม่อึดอัดแล้วก็โปร่งโล่งมากขึ้นด้วยส่วนพี่เอกกับพี่อ้นดูไม่ค่อยมีเวลา
ฮะ
พูดสิ
ถ้าไม่มีเวลาแบบนี้ไม่เป็นไรครับเราเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆก็พอแล้ว
จ้ะ
เช่น
อย่างเช่นเราจัดห้องเนี่ยเพิ่มมุมกาแฟเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนแบบเพิ่มอุปกรณ์ของเก๋ๆตกแต่งห้องมา
อ๋อ
คือของตกแต่งบ้านใช่ไหม
ยังไงยังไง
ใช่อย่างเช่น
Coffee Corner
อะไร
แจกันน่ารักน่ารักเอาไปวางเอาดอกไม้สวยๆวางปุ๊บมันก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยสดชื่นขึ้นมาแล้ว
อันนี้น่ารักโอเคโอเค
ใช่
หมายถึงว่าเอาแจกันเสร็จแล้วก็ใส่กาแฟแล้วก็ดื่ม
ใช่ เดี๋ยวพี่ออน
ไม่ใช่มันคือแจกัน
ไม่ใช่
มันคือแจกันนั่นแหละครับผมแล้วเราก็หาอุปกรณ์ของตกแต่งใหม่ๆเก๋ๆไปวางมันก็เปลี่ยนอารมณ์ในบ้านให้ได้แล้ว
โอ้
อืม
ถ้าแฟนๆอยากได้เนี่ยไปที่ Index Living Mall เลยดีกว่าโดยเฉพาะช่วงเทศกาลของขวัญต้อนรับปีใหม่นะฮะทั้งของขวัญของในบ้านเนี่ยเยอะมากตั้งแต่วันนี้ถึง
จ้ะ เพียบ
6 มกราคมปีหน้าเลยครับ
เลย
ก่อนที่จะไป Index Living Mall เนี่ยเราอยู่ที่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
ครับ ครับแล้วฮะ
เพราะมีของดีมา
อะไรของดี
สวัสดีครับสวัสดี
ดีผมอุ๊ย
โอ๊ยตาย
ครับ
สวัสดี
แล้ว
สวัสดีครับพ่อหนุ่ม
ครับ
นั่ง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 แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนู
ครับ
ฟันน้ำนมหนูร่วงหมดหรือยังลูก
หนูนั่ง
ทักทายแขกของเราวันนี้คือมาสู่นั่นเองนะครั
ครับผมสวัสดีครับมา
บ
สวัสดี
สู่
ครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุเท่าไหร่
21 ครับเจน
แล้วที่ไปที่มาของมาสุคืออะไร
ที่มาที่ไปก่อนมา
ทำไมถึงมาสุ
โดนถามเยอะเหมือนกันครับ เพราะชื่อแปลกไม่ใช่ลูกครึ่งครับ ชื่อไทยนี่แหละครับ
มาสู่
มาสุเลยเหรอ
ชื่อจริงว่า
มาสู่ครับผม
เอาชื่อจริงก่อนชื่อ
มาสุเลย
ชื่อจริงก็มาสู่ครับ
จริง
โอ้โหนายมาสุอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ชื่อเล่น และชื่อเล่นชื่อมาสู่
ใช่ครับ
เอาชื่อก่อนมาสุ
ก็สู่ที่แปลว่าดีครับ ก็เหมือนมาดีนั่นแหละมาสู่ครับ
อ๋อมาดีเราก็
มาด
ใช
มาดี่
ี
เป็นไงมาไงถึงเป็นพระเอกช่องสามลูก
ก็มีผู้จัดการครับ
เรียกลูกเรียกลูก
มานั่งนี่มามานั่งนี่มาจะได้ใกล้ๆมาสุ
เดี๋ยวทำใจไม่ได้
ใช่เอาสองคนนี้มานั่งนี้ไหมเพราะตอนนี้ก่อแก่อยู่ตรงนี้แล้วนะ
ไม่เป็นอย่างนี้ดีกว่ามีกำแพงกั้นดีกว่าลูก
ก็ผู้จัดการครับชักชวนเข้ามาแล้วก็มา
เออ
test ที่ช่อง 3 ครับแล้ว
คือผู้จัดการอยู่ในวงการก่อน
ใช่ครับผมเป็นผู้จัดการ
ใครผู้จัดการเราลูก
พี่เบิ้มครับ
พี่เบิ้มอ๋อเหรอพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มผู้จัดการ
อ๋อผู้จัดการ
ที่มานี่วันนี้เหรอ
แล้วยังไงแล้วพี่เบิ้มไปเจอมาสุที่ไหนอะ
อ๋ออีกคนหนึ่ง
ก็ ทั่วไปครับแบบสไตล์คลาสสิกก็
ทั่วไปตามร้านขายของชำเงี้ยเหรอ
คือไปเดินเดินสยามเดิน
ข้าวสาร สยาม
ครับโหที่ยอดฮิตนะ
เดินห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่
เวลามาสุเนี่ยไปกองถ่ายนะคนก็จะได้หาแต่มาสุมาสุ
เดี๋ยว
มาสู่มาสู่
มาสุมาสุอยู่ไหนมาสุอยู่ไหน
ทำไมทำไมมันน่ารักใช่ไหมหนูคอย
เออ
entertain คนนั้นคนนี้เหรอหรือว่าไง
ผมไม่ได้ entertain นะผมโดนคนอื่น entertain มากกว่า
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกไปแกล้งเขาชอบเรียกเธอไปแกล้งอย่างเงี้ยเหรอ
คือมาสู่ไปเป็นของเล่นของเขา
เหมือนแบบผม
เด็กๆไง
ใช่ครับผมยังไม่มันก็เลยโดนแกล้งบ่อยครับ
เออแล้วเขาแกล้งอะไรเธอ
เออ
เออแกล้งอะไรมั่ง
แกล้งอะไรเธอ
โอ้เยอะยิ่งกองขอเป็นเจ้าสาวเนี่ย
เช่น
โหพี่อเล็กพี่อเล็กอย่างเช่นผม เดินเข้ามาถึงปุ๊บ
อืม
อ่า
มาถึงไม่ได้สายนะแต่พี่เล็กก็จะตะโกนขึ้นมาอย่างเช่นแบบว่าขอโทษแทนทุกคนด้วยนะครับที่น้องมาสู่มาช้าทำให้ทุก
อืม
อ๋อ
คนในกองต้องรอ
โอ้โห
แกล้งแกล้ง
แบบนี้ฮะ
ทั้งที่เรามาตรงเวลาแท้ๆอเล็กชอบแกล้งเพื่อนไง
เรามาตรงเวลาครับ โดนแกล้งโดนแกล้ง
แล้วเราก็จะแกล้งคืนไม่ได้เพราะเราเป็นเด็กกว่าเขา
เออ
เราก็ต้องแบบครับพี่ครับ
เนาะ
ครับครับ
แต่ในใจพูดว่าอะไรในใจพูดอะไร
มาสู่เล่นละครเรื่องแรกคือเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรครับ
คือเรื่องมังกรครับ
สี เรื่องมังกร
เรื่องมังกร
แล้วก็มาขอเป็นเจ้าสาวครับ
แล้วก็ต่อมาด้วย แล้วก็เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่อง
เลือดมังกร
เรื่องบุรัมปรัมปราครับ
นี่ไงบุรมปรำรา
โอ้โห
บุรัมปรัมปรา
ชื่อแปลกมาก
คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะเรื่องนี้
เป็นละครแฟนตาซีครับแฟนตาซีผจญภัยซึ่งโลกเนี่ยมันกลับตาลปัตรทำให้จากคนเราปกติอย่างเงี้ยกลายเป็นมีตัวประหลาดเข้ามาในโลก
มีใครบอกนะหน้าเราจิ้มลิ้มน่ารักมาก
โอ้
เอาอีกแล้วอีก
เลยอ่ะ
น่ารักมันปุ๊กปิ๊ก
แล้วอีกแล้ว
มีทุกแบบครับบอกว่าหน้าจิ้มลิ้ม
เอาหอมหน้าผากหน่อยหอมหน้าผาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องมั้ง
ไอ้เขาเรียกว่าแม่เอ็นดูลูก
อยู่ดีเดียว
ครั้งล่าสุดนี่เขาต้องเล่นละครแบบแฟนตาซีต้องใช้จินตนาการเยอะมากวิธีการบิวตัวเองนี่ทำยังไง
อ่า
ใช่ปราเนี่ย
อ๋อเออ
ก็เหมือนมโนเลยฮะ
อ่า
เออมันมีกราฟิกมีนู่น
เป็น
ต้องเป็น
มโน
มีนี่
ใช้จินตนาการตอนเด็กๆเนาะ
มโน
ส่วนใหญ่ละครมันถ่ายกับ green นะครับถ่ายกับ green เรา
อ่า
อ๋อจริง
ต้องสร้างภาพขึ้นมาเองเลย
ฮะ
อืม
จินตนาการภาพมันเหมือนแรกๆเราก็มองเราเหมือนคิดว่าเราเห็นแล้วจริงๆเรายังไม่เห็นจริงเราก็ต้องเชื่อว่าสิ่งนั้นมีจริงๆ
เอาเบรกก่อนเบรกก่อน
เบรกเบรก เบรกก่อนสักครู่หนึ่ง
ห้ากี่คนที่คุยด้วย
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยแบ่งเฮียมั้งดิ
ตั้งกรุ๊ปเลยป่ะตั้งกรุ๊ปเลยป่ะเฮีย
แบ่งเฮีย
ตึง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 
ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
สนับสนุนโดย Happy จาก dtac เชล เฮริกซ์
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับมาสู่นะครับสำหรับวันนี้ใครที่นั่งฟังอยู่หรือว่าอาจจะขับรถหรือว่าทำงานอยู่เนี่ยรับรองว่า 2 ชั่วโมงนี้อยู่กันเต็มๆแน่นอนครับแล้วว่าใครอยากจะขอเพลงอะไรก็ส่ง SMS เข้ามาได้นะครับที่เบอร์
เบอร์อะไรคะมาสุ
087 ครับ
ไม่เอา
เฮ้ยเอาเบอร์ไลน์
ได้
เอาแจกไม่ได้เหรอ
เอาเบอร์ไลน์
คุณอย่าเอาเบอร์มือถือสิ
เอาเบอร์ไลน์ลูกเอาเบอร์
เอาเบอร์อะไรฮะ
เอา ID Line ของมาสุ
ไลน์
โอ้ย ID Line เลยเหรอขึ้น delay ขึ้น delay
เขาเป็นดีเจมาก่อน
โอ้อยู่คลื่นอะไรอ่ะมาสุ
ใช่ครับ 98 FM ครับ
เราใช้ชื่อดีเจมาสุเลยเหรอ
ใช่ครับผมตอนนั้นอยู่ประมาณม.4 ม.5 ครับ
เฮ้ยเป็นดีเจ
ตายแล้ว
โอ้ย baby มากเลย
ใช่รู้สึกประหม่าไหมที่เราอยู่กับดีเจขั้นเทพจังเลย
ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นดีเจป้าเอก
โอ้ยตอน
ดีเจป้าเปีย
ดีเจปักเปียนและดีเจลุง
ดีเจ
ลุงโบ
โบ
ลุงโบ
แล้วก็ดีเจอาม่า
แล้วก็ดีเจอาม่าดีใจไหม
ผม
ครับหมายถึงว่าตอนนั้นใช่ไหมที่
ดูไม่น่าเคารพสักคน
ตอนนี้เลยล่ะ
ตอนนี้ <laughs> ดีใจครับดีใจ
ตอนนี้พี่บางคนก็ยังทำอยู่ค่ะ
ดีใจครับ
นอกจากเป็นพระเอกละครเป็นดีเจแล้วอยากทำอะไรอีก
ครับ ก็จริงๆก็ได้ลองทำมาหลายหลายอย่างเหมือนกันครับได้หลายอย่างเหมือนกันจริงๆตอนช่วงที่เป็นดีเจก็ได้มีโอกาสที่
อะไรบ้างไหนเล่า
เป็นแบบว่าเป็นเต้นเป็นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เฮ้ยเต้นด้วย
เต้น
ใช่แต่ว่าปรากฏพบว่าเฮ้ยไม่ใช่ทางไม่ใช่
ใช่ไหม
เฮ้ยเต้นให้ดูหน่อย
ทางอะไรเงี้ย
อยาก
เต้นขนาด
โอ้
ดูทำ
ไหน
เร็วๆอยากดู
เดี๋ยว
อยากดู
ฟังเขาได้ยินไหมเขาบอกเขาไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางครับคือ
พอเขาพูดจบเขาว่าไม่ใช่ทางให้เขาเต้น
เอ้า
แต่ก็ถูกอ่ะ
ไม่
แต่ก็ฝึกมาไงฝึก
ว่าอยากดูเขาเต้น
คือถ้าใช้
มาไง
เราก็
ทางก็ไม่ต้องเต้นแต่ไม่ใช่ทางเราต้องเต้น
เราอยากรู้ว่าไม่ใช่ทางแบบไหน
อ้าว
เต้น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 ต้องเต้น
เต้นให้ดูหน่อยปึ๊บ
นิดนึง
ตึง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 
ตึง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  ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
เดี๋ยว
ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางอ่ะ
ปกติไปเที่ยวแถวไหน
คุณคะถ้าคุณเต้นอย่างนี้ความหล่อคุณหมดเลยนะคะ
เอา
อ๋อเราก็ไม่ใช่ทางเรา
ก็ เลยมาด้านอื่นครับผม
แต่มาด้านดีเจดีกว่า
ครับ
ใช่ครับ
เดินแบบได้ไหมเดินแบบ
โอ้เดินแบบได้ครับเดินแบบง่ายเลยครับง่ายเลยเดิน
ได้
เดินสิเดินสิ
นิ่ง
เดินให้เดิน
เดินให้พี่
ๆทำหน้าขรึมๆ
กับโบ
เอามา
ลูกเกดวิจารณ์
เดินกับโบเป็นรุ่นวัยรุ่น
อันนี้เป็น
เป็นแคทวอล์ก
หน้าเวทีหน้าเวที
พวกเราเป็น commentator
ตึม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 
พี่ลูกเกดพี่บีพี่คริส
นี่ให้อีลุงจะเดินพุงยื่นออกไปเลยไป
ต่อเลยมาสุ
อ๋อ
มาสู่ไปแล้วมาสู่แล้ว
มาสุต่อเลย
มาสู่เลย
ตึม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 
นี่
อย่างนี้สิเก่งเก่งไม่ใช่เก่งไม่ใช่
เป็นไง
มีทิ้งหน้ามีทิ้งหน้า
จริงนะโอ้ยจริงนะ
มีทิ้งหน้านิดนึง
ลุง
ฮะ
เขาโทรไปแคนเซิลแต่เช้าแล้วยังจะมาอีก
คุณกัน มาสู่มีคนเคยเมาส์เปล่าว่าเธอไปทำศัลยกรรมมา
เคยครับโดนเยอะมากครับ
ถามตลอดเขาถามว่าอะไรอย่างแรกทำจมูกมาใช่ไหม
อย่างแรกเลยจมูกครับ
อ๋อมัน
โอ้
เพราะว่า
โด่ง
มันคนก็สังเกตว่าเฮ้ยจมูกเหมือนทำอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยทำครับ
ใช่จมูกโด่ง
ไม่ทำ
ในทำท่าขยี้จมูกตัวเองซิว่าไม่ได้ทำจริงๆ
คือเรา
อ๋อ
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนนะ
จะบอกว่านอกจากไม่ทำแล้วตอนเด็กชอบนอนบี้จมูกด้วย
ผมจะบอกให้ว่าเขาเนี่ย
ไม่แล้ว
หน้าตาดีแบบมีที่มาที่ไป
เขามีที่มาที่ไป
โอ้
ที่มา
เขาหน้าตาดีเหมือนนี่คุณแม่เขา
เฮ้ยจริงจริง
อ๋อ
นี่คุณแม่
อ้าวแต่เขาก็โด่ง
จริง
สวย
ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะจมูกเขาดูสิ
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยดู นี่คุณแม่
คุณแม่เป็นดารานะคะคุณ
โอ้ยนี่ คุณแม่ตอนสาวๆครับ
นี่ฮะเดี๋ยว
คุณแม่เล่น
คุณแม่เป็นนางเอกเล่นคู่กับพี่หนุ่ยอำพลเลย
ให้ดูก่อน นี่คุณแม่ นี่เนี่ยพูดถึงเรื่องที่เล่นกับพี่หนุ่ยนี่ให้ดูก่อนคุณแม่ปัจจุบัน
คุณแม่เล่นหนังหรือเล่นละคร
คุณแม่ชื่อว่าอะไรอะลูก
เล่นหนังครับ
เล่นเล่นตอนเป็นหนังครับภาพยนตร์ครับ
เล่นหนัง
นี่ให้ดูเล่นกับมือขวา
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
ล็อกมือขวาเนี่ย
เล่นเรื่องอะไรเรื่องอันนี้เรื่องอะไร
ตุลากงครับ
มี
คุณพ่อก็หล่อ
ใช่
เลย
นี
คุณพ่อเป็
่
คุณพ่อเป็นคุณ
เป็นคุณหมอ
นนักแสดงเป็นคุณหมอไม่แล้ว
หมอครับ
นี่
นี่คือเป็นแรงบันดาลใจป่ะเกี่ยวมาว่าคุณแม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนหรือคุณแม่เลยสนับสนุนให้มาทำ
จริงๆจริงๆไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าจริงๆคุณแม่ก็เฉยๆครับไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบเป็นนักแสดงกับลูกไม่เคยพูดถึงเลยด้วยซ้ำครับ
ไม่เกี่ยวเลยเหรอ
ครับ
จริงๆแล้วที่บ้านเลี้ยงมาสู่ยังไงเพราะอยู่คุณพ่อเป็นหมอคุณแม่ล่ะ
อ่า คุณแม่ก็เป็นดูแ
เป็นแม่
เป็นแม่
ล
บ้าน
บ้านคุณพ่อเป็นหมอด้วยต้องอุ๊ยสะอาดไหมอยู่บ้านต้องสะอาดกิ๊บไหม
เต็มตัวครับ
เนียบไหมเนียบ
เนียบไหมไม่ถึงกับเนียบมากอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมจริงเป็นคนที่เนียบเนียบใน
เนียบอยู่แล้ว
อยู่แล้วด้วยตัว
แง่ของแบบ
มีระเบียบใช่ไหม
ของคุณเอง
อ่าใช่มีระเบียบอย่างเช่นแบบของในห้องเงี้ยถ้าเกิดไปเห็นห้องนอนห้องอะไรเงี้ยผมจะสะอาดเรียบร้อยครับ
อยู่กันได้เลยเนี่ยคนสะอาดเหมือนกัน
นี่ ต้องพาพี่ไปดูซิว่าคุณสะอาดแค่ไหนที่ห้องนอน
นะ
โอ้โห
สะอาดขนาดนี้พาไปเข้าน้ำที่ห้องได้ไหมโดให้ไหมอนุญาต
ส่วนมากพี่ไม่ให้ใครเข้าห้องน้ำเวลาฉี่มันเลอะเวลาเราฉี่เราเลอะโถ
เลอะมาหรือนั่งฉี่
ไม่เลยก็ยกฝาออกก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
มันถึงยุคที่ถามแขกแล้วเหรอว่าฉี่เลอะโถ
รถกา
แล้วที่บ้านมีพี่น้องกี่คน
มี 4 คนครับ ผมเป็นคนที่2ครับ
มาสู่คนที่สองไม่ชื่ออะไรบ้างอะอยากรู้
ก็
แปลกๆไหม
ก็แปลกกันหมดเลยนะครับ
เอาไหนที่ไหนสิ
ชื่อตามการ
ตามการ
ตามการพี่
คนแรก
ตามการเวลาใช่ไหม
ตามแล้วผมมาสู่แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อสุขสุชื่อแปลกๆหมดแล้วคนสุดท้ายก็คือกันเฉยๆครับ
กัน
กัน
นี่แล้วทีนี้เป็นลูกคนที่สองส่วนใหญ่ลูกที่อยู่ตรงกลางมักจะบอกว่าเป็นลูกเป็นเด็กมีปัญหา
ใช่ครับ โอ้โหไม่ครับเพราะผมจะความรู้สึกผมเหมือนผมเป็นคนโตมากกว่าพี่สาวคนโตคนหนึ่งแต่ว่า 3 คนตามมาเนี่ยคือผู้ชายหมดเลย
อ๋อเหรอ
แล้วเราก็จะอยู่กันสนิทกัน 3 คนแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นพี่ชายคนโตอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เรื่องหัวจิตหัวใจต้องคุยในเบรกหน้าเนาะต้องบอกแล้วนะว่ามีใครคุยด้วยหรือยัง
ใช่
ช่วงนี้เรามีอะไรให้ไหมฮะ
มีค่ะ พี่ของพรีเมียมแจกแฮปปี้มาก
ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาเมาท์มอยกันต่อช่วงหน้า ทุกคนต้องมีประวัติเคยแสบกันมาแล้วทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะตอนเด็กๆนะครับเขาเรียกว่า the naughty childhood นะครับ ความแสบตอนเด็กๆที่เราทำเอาไว้นั่นเองนะครับ เด็กที่เขาแสบๆพฤติกรรมที่แบบซุกซนมากๆ เรียกว่า mischievous นะครับ หรือว่า jumpy คือบอกกระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่ตลอดเวลานะครับแบบตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา หรือว่า antsy คือยุกยิกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นคำว่า restless หรือว่า energetic ก็ได้นะครับ คือเป็นเด็กบ้าพลัง <laughs> เยอะแยะตลอดเวลา ส่วนคำที่ใช้เรียกเด็กแสบเรียกว่า rascal rascal don't be such a rascal.
Index Living Mall
เห็นว่าเป็นคนบ้าฟิตเนสมาก
โอ้โห อย่าเรียกว่าบ้าเดี๋ยวต้องเรียกว่าจำใจเล่น
อ้าวทำไม
เฮ้ย
เพราะว่าจริงๆอ่ะชอบเล่นกีฬามากกว่า ไม่ได้ชอบฟิตเนสครับ แต่ว่าฟิตเนสมันได้แบบว่าได้ body
ได้ออกแรง
คลั่งหลายกีฬาเลยเล่นกีฬาหลากหลายมาก
ฟุตบอลครับเล่นฟุตบอลว่ายน้ำเล่น
ครับ อ่า
wakeboard
โอ้โห
นี่
แล้วเวลา wakeboard ใส่ชุดอะไรใส่ชุดอะไร wakeboard
wakeboard แล้วไม่อยากรู้อยากรู้ชุดว่ายน้
น่าจะเป็น Speedo เอลสู
ชุดว่ายน้ำเนี่ยรั้งวีขึ้นมาหรือว่าใส่มาถึงตรง
ำดูมือพี่ว่ามีวีหลายแบบวีแบบป้านอย่างนี้หรือวีแบบป้านขึ้นมาอย่างนี้
บีอย่างนี้เลยไหม
มีอย่างนี้เลยครับ
นี่
Real man wear Speedo นะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่ขายาวเนาะ
รอเล่นครับ ยาวยาวถึงข้อเท้าเลยดีกว่า
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เล่นเลกกิ้งแล้ว
อ๋อเหรอ
เป็นยังไงไหนพูดเจาะจงมาสิ
ประมาณแค่นี้พอครับ
อ๋อแล้วก็เสื้อแขนยาว
ก็คือเป็น
แล้วก็
เกงเซิร์ฟอย่างนี้
เป็นกางเกงเซิร์ฟครับเอาไว้เล่น
น่ารัก
ไม่น่ารัก
ไม่ดีไม่รู้
ซื้อลังๆไว้สักตัว
รอครับ
เผื่อโชว์คุณแม่เขา
เดี๋ยวเขาอาจจะไม่อยากโชว์ไงแสดงว่าเล่นได้ทุกอย่าง
มีว่าย น้ำแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
ก็ wakeboard จริง ๆ เล่นได้เกือบทุกอย่างครับ เพราะว่า
แสดงว่าเป็นคนชอบกีฬาจริงๆ
ใช่คุณแม่ถึงขั้นส่งให้ไปเรียนเลยอะไรเงี้ย
เรียนอะไรอ่ะ
ก็ตอนเด็กๆก็เรียนหมดเลยครับฟุตบอลเทนนิสแบดมินตัน
พื้นฐานดีหมดทุกอย่างแบบ
ว่ายน้ำ
ที่ดูว่าจะจริงจังและเก่งที่พอจะเล่นชำนาญนี่คืออะไร
ฟุตบอลครับฟุตบอล
เลยเนอะ
เราอยากทดสอบพลังเขาเราว่าพลังเขาจะต้องเยอะ
ยังไงทดสอบยังไงดีนะ
เอาบอกว่า
ในตรงนี้มันไม่มีลูกเหล็กกันทำยังไงอะ
เราก็ให้ยกผู้จัดแทนดีกว่า
บ้า
ตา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 
เดี๋ยว
บอกหน้าน้องหรือเปล่า
ไม่แต่ถ้าไม่อุ้มเนี่ยเราจะให้วิดพื้นแทนให้เลือกเอา อยากจะดูทักษะ
อุ้มก็ได้ครับ
เจอพี่ท็อปพี่ไทยอุ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่มาสุไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดซะว่าเป็นยายคนนึงแล้วกัน
ไม่แซ่บเลยอ่ะ
ฮะ
คุณแม่
ห่วงตัวด้วยห่วงตัวหน่อยห่วงตัวหน่อย
เอาอย่างหนึ่งสองสาม
โอ้โห สบายมากเลย
ผมขอผมอันนี้ผมเดาว่าประมาณสัก80 โลถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
59
ไหนลองสิลองสิลอง
เออลองอีกลองสิ
เข้าบ้านสิเข้าบ้านสิ โอ้ยดีมากเข้าบ้านดี
อ่ะต่อไปตาโบบ้างตาโบบ้างตาโบเล่นบ้างเร็ว
เด็กดิ
อีบ้า
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร
อันนี้ overload จริง
65โอ้แต่แค่นี้ก็แข็งแรง
คนเก่งแล้วเก่งแล้ว
เอาพี่เฟียสพี่เฟียสล่ะ
ไม่อันนี้
มาสู่หลังจะเสียอยู่แล้ว
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
โอ้ยดีจังเลยอ่ะโอ้ย
นี่คือ part นักกีฬาของเขาเขาถึงขั้นหอบครับคุณผู้ชม
เคยมีไปรายการไหนแล้วต้องมาทำอะไรแบบนี้ไหม
ฉันเกลียดรายการนี้อ่ะ
ไม่เคย
เฮ้ย ไม่เคยมีพิธีกรรายการไหนไหมวะพูดว่าโอ๊ยดีจังเลยอ่ะ โอ๊ยดีจังเลยอ่ะอะไรวะโอ๊ยคุณแม่ keep character หน่อย
อย่าลุกปากอย่าลุกปาก
คุยกันต่อ
เขาเป็นนักดนตรีตึง
ดนตรีเล่นอะไรได้บ้างยังไง
เล่นอะไร
เหมือนกีฬาเลยฮะคือเล่นมาเกือบทุกอย่างครับเพราะคุณแม่ก็ส่งไปเรียน
คือที่บอกว่าก่อนนี้เต้นแล้วก็ร้องไม่ work แต่ว่าดนตรีถนัดเลย
ถ้าเป็นเล่นดนตรีที่
มีอะไร
เล่นอะไรได้บ้างเล่นอะไรได้บ้าง
แจกแจง
เล่นกีตาร์ครับเล่นกีตาร์คลาสสิกนะครับที่เป็นเพลงบรรเลงอะ
เป็นหนุ่มนักเดินทางด้วย
เดินทางอีกโอ้ยแต่ละทั้งกีฬาดนตรี
พูดตรงนี้เนี่ยมีข้อมูลอีกแล้ว
เขาถ่ายรูปสวยด้วยนะฉันตาม
ใช่ใช่
อยู่
นี่เขาเป็นคนชอบเที่ยวนี่เขาไปมาหลายที่
มีที่ไหน
ไปไหนไปไหน
อันนี้ตอน
อันนี้ครับแนะนำหน่อย
อันนี้ตอนไปกำแพงเมืองจีนครับผมไปเยี่ยมน้อง
อันนี้
อันนี้คือเป็นไปถ่ายทำละครครับเรื่องบุรัมปรัมปราที่ on air อยู่ตอนนี้
ครับผม
อันนี้คือที่ชัยภูมิครับ
เฮ้ยเธอไปนั่งนั้นเธอไม่กลัวเหรอ
มันตรงนี้คือผาสุดแผ่นดิน
ชอบจุดเสียวไงนี่จุดเสียว
ผาสุดแผ่นดิน
ชัยภูมิครับ
นี่เธอนั่งข้างล่างก็คือขาวเหวแล้วนะ
ก็คือเหวครับ แต่ว่าเป็นจุดที่แบบทุกคนไปแล้วต้องไปนั่งอ่ะ
อากาศดี
นั่งถ่ายรูปอย่างเงี้ย
มันเป็นจุดเสียวไง
เรียกว่า
ใครก็ถ่ายรูป
อากาศประมาณนัก10กว่าองศา แต่ว่ามันแต่ว่าณจุดนั้นเนี่ยมันความรู้สึกเหมือน0
โอ้ยดีอากาศดี
องศา เพราะว่าลมมันแรงมากอยู่บนยอดเขา
ไม่แล้วลมแรงทำไมไม่กลัวตก
สถานไปหมด
เฮ้ยอยากได้รูปฮะ อ๋ออันนี้ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ
ครับ
โอซาก้า
ชอบอันนี้ที่โตเกียวครับ
เอาซากุสะเปล่า
ใช่ตรงอันนี้ตรงที่อุเอโนะปาร์คครับ
เห็นบอกว่าชอบญี่ปุ่นชอบเพราะว่า
ชอบอู้ชอบทุกอย่างอะเอ้ยสาวๆด้วยเหรอ
ไม่รู้ชุดนักเรียนหรือเปล่า
ไปบ่อยใช่ไหมคะญี่ปุ่น
ก็ใช่ครับผม
ตกลงชอบเที่ยวแนวไหนแบบเที่ยวลุยลุยเที่ยว backpack เที่ยวแบบช้อปปิ้งหรือเที่ยวแบบไหน
ชอบเที่ยวลุยๆครับเที่ยวลุยๆ <coughs> มีวันหนึ่งผมกับอโปณัฐวิน
อโป
อโปที่เล่นสุดแค้นครับผม
อโป
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
อโป
ตอนนั้นประมาณสัก5 ทุ่มก็คุยกันในไลน์เฮ้ยเบื่อเบื่ออยากทำอะไรสักอย่างดีแบบ
อยากอยู่ในกลุ่มนี้ว่ะ
ล่องแก่งไหม ตอนนั้นคุยกัน5 ทุ่มล่องแก่งไหมโปก็เหมือนผมเลยชอบเที่ยวแบบเที่ยวลุยๆก็ไปดิไป
โอ้
5 ทุ่มก็เที่ยงคืนนัดเจอกัน
ฮะออกเลยเหรอ
ออกเลย5 ออกเลยเที่ยงคืน
เฮ้ย จริงดิ
ขับรถประมาณเที่ยงคืนไปถึงประมาณสักตี 3ครับ
อืม
ตี 3แล้วก็หาโรงแรมนอน
อืม
แล้วก็ตื่นขึ้นมาประมาณ7 โมงเช้า
ไปแบบไม่ได้ plan เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ plan เลยออกเลยครับ
นี่คือไปจังหวัดอะไร
ปุบปับทัวร์
ไปล่องแก่งแถวสระบุรีครับ
โอ้ตายนะ
ก็คือเที่ยวได้แบบว่า คิดตอนนี้ปุ๊บไปได้เลยอะไรเงี้ยก็ได้ครับลุย
แฟนไม่ว่าเหรอแล้วปุบปับไปแบบเนี้ย
ไม่มีครับ
ลา
นี่
เก่งมาก
มันนะ
เขามีสติเขามี
เลย
โบ
สติ
แกเนี่ยวันนี้เพิ่งทำมา4-5 ปีแกเพิ่งดีวันนี้แกเพิ่งสอดแทรกคำถามได้
โต
เออ
ดีเยี่ยมวันนี้
มันคำถามไม่มีอะไรด้วย
อ่ะ ไม่มีแฟนก็ได้แต่ว่าสเปคเราเป็นยังไงชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบผู้หญิงน่ารักครับนิสัยดี
แบบเกาหลีใส่แบ๊วหรือว่าสไตล์ญี่ปุ่นหรือว่ายังไงหรือชอบแบบว่า
สามสองป่ะ เออ
ห้าวๆหรือว่า
หรือแบบเซ็กซี่
ยังไง
ทางญี่ปุ่นเปล่า
เบาๆ
ไทยสไตล์แล้วกันครับ
หรือชอบไปญี่ปุ่นอ่ะ
ไทยสไตล์ตาคมๆ
เป็นไทยสไตล์ครับผม
แล้วแบบ
สรุปชี้ชัดไปเลยว่าไม่มี
ครับผมแต่ว่ามีสเปคนะมีสเปค
อ่า
แต่แล้วมีคุยไหมโอเคไม่มีแหละที่เป็นเรื่องเป็นราวแต่มีคุยปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
มีคุยครับผมมีคุยครับผม
กี่คนที่คุยด้วย
เดี๋ยวนะหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยแบ่งเฮียมั้งดิ
โอ้แต่ละเยอะเลย ตั้งกรุ๊ปเลยป่ะตั้งกรุ๊ปเลยป่ะเฮีย
แบ่งเฮีย
เฮียขอไปนั่ง
เอีย
เฮียจะแต่งงานแล้ว
หายใจ เย็น
เอาเหรอโอ้โหเหี้ย
เฮียจะแต่งงานแล้วหยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อก็มีคุยไปมาเนาะ
ใช่ครับผม
มาถึงคำถามนะฮะเอกกี้ขยี้แขกแสดงความรักกับคนที่เรารักอย่างไร
กลัวคุณผู้ชม เอ๊ะ
เลือกสถานที่วิการแสดงความรักกับหนึ่งในสี่พิธีกร ตอบค่ะ
ปกติ
อัน
คือยัง
แสดง
นี้ไม่ต้อง
ไงครับ
ความรัก
ตอบแต่ให้แสดงเลยให้เลือกหนึ่งพิธีกรก่อนแล้วก็แสดงความรักกับคนนั้น
สลาสิทธิ์แล้วสองคนใช่แล้วสองคน
อย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งเลือกอิสถาลิปมันก่อน
เดี๋ยว เกลียดการเตรียมตัวขนาดเนี้ย
เดี๋ยวปากจะแห้ง
พี่เอกกี้ก็ได้ครับมาขนาดนี้แล้ว
มันต้องเลือกแล้วแหละมาขนาดเนี้ย
อีสานโต มาสู่ฉัน
เขา
เขาเตรียม
ปาก
ทาลิปมันขนาดนี้
ตัวขนาดนี้แล้วโจทย์เนี่ยหมายความว่าแสดงความรักกับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องกับเพื่อนเราจะแสดงความรักกันยังไงเอา
ชัดๆเลย ชัดๆเลย
กับคนในครอบครัวนี้คิดว่าเป็นคุณป้า
อะไร
เป็นป้า
อะไร
อ๋อ
เราป้า
เนี่ย
ถือซะว่าไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกา
ถ้าเป็นคุณป้านะครับ
กับเบาๆก่อน
นี่ครับนี่ครับ
เอ้ยอย่ากดหัวน้องทำไม
เฮ้ยกดหัวผมเลย
เอาไม่มีกอดเบาๆหรอแบบว่าแสดงความรักเบาๆ
ต้องมี ป้า
ไม่เจอคุณป้ามา
เบาๆ
ก่อนเบาๆก็บอก
10 ปีอ่ะ10 ปีอ่ะ
คิดถึงจังเลย
เนี่ยชอบที่ป้าจัดแจงที่
ดึงเองไป
เฮ้ยมันเหมือนป้าหลานจริงว่ะ
อะไรวะเนี่ย
ป้าดึงแขนหลานเองอะ
ป้า
มันเหมือนป้าหลานจริง
ให้หลานเขาจัดการนี่ป้า
อย่างนี้ต้องคิดเป็นหลานเพราะว่าน้องเด็กมากจริง
ก่อนปิดรายการวันนี้ปากว่ามือถึงเราร่วมกับ
จ้ะ
Index Living Mall ชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกรับของที่ระลึกจาก Index Living Mall
ครับ
ง่ายๆโดยโพสต์นะฮะว่าของขวัญใน Index Living Mall ชิ้นไหนตรงใจคุณมากที่สุดมาที่ Facebook Fanpage ของรายการปากว่ามือถึงจ้า
ใช่ ปฏิบัติทันที
ใช่ค่ะ
อันไหนโดนใจก็รับของที่ระลึกจาก Index Living Mall ไปเลยนะ
ครับผม
เนาะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะฮะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาสุค่
ขอบคุณ
ข
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
อบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ได้เลยลูกมาอีกนะพรุ่งนี้มาอีกเนาะ
นี่สอนท่าเขาหน่อยท่าปากว่ามือถึงมาปิด
ปากว่า
แต่มือต้องมาถึงที่ตัวพี่เอกกี้นะ
ขอบคุณสถานที่ก่อนสิ
ใช่ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับผม
ครับ
Grand Center Point ราชดำรินะครับผมเจอกันตอนต่อไปได้ใหม่นะฮะทุกวันเสาร์9โมงเช้าช่อง 3 SD กับรายการ
ปากว่ามือถึง
สวัสดีค่ะ โบ เวลาแกอยู่ใกล้มาสู่แกเหมือนอีลุงคุมไซส์งาน
ดูไม่ดีเลย ไปด้วย
สมมติว่าผมเป็นพี่วินมอไซค์อย่างนี้เหรอ
เป็นพี่วินตอนสามมา
อย่างงี้รถคว่ำ
มาสุเนี่ยก็คือโบในสมัยอดีตเลยนะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพยายาม support
เฮ้ยเดี๋ยวมันอาจจะจริงก็ได้ใครจะไปรู้
คุณแม่อย่าพยายาม
เหมือนยังไงเหมือนยังไงเข้าวงการใหม่ๆเลย
ไม่จริง
มาสุดใจไม่ดีแล้วบอกแกมาเป็นเหมือนเนี่ยเหรอได้